สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาปล่อยไม้ด่างกันนะคะ ก็จะมีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ มาที่ต้นแรกนะคะ ต้นแรก ค่าจะส่ง80 ถึง 100 นะคะ 80 ถึง 100 กระถางแรกเสน่ห์จันทร์ประกายดาว ด่างสวยมากนะคะ น้องเข้าชมพู แน่นอนค่ะ เข้าชมพูสวยนะคะ เดี๋ยวนุชให้ดู เขาจะเข้าชมพูแบบไหน จะเข้าชมพูแบบนี้นะคะ กระถางแรกนะคะ นุชเปิดที่ 190 บาทนะคะ 190 บาทกระถางที่ 1 190 บาทกระถางที่ 2 ด่างสวยค่ะ ด่างสวย โตมาติดชมพูสวยอย่างแน่นอนนะคะ 190 กระถางที่ 3 190 กระถางที่ 3และมีต้นกลายนะคะ นุชมีต้นกลาย ต้นกลายนุชมีอยู่ 2 ต้น นุชปล่อยไซส์ใหญ่ละกัน ไซส์ใหญ่เอาไปที่ 690 นะคะ ไซส์ใหญ่เอาไปที่ 690 กลายแบบนี้นะคะ สวยมากเลย เขาจะติดขาวเยอะนะคะ ติดขาวเยอะ สวยมาก ใครยังไม่มีนะคะ ใครอยากเก็บทักหานุชได้ อันนี้น้องค่อนข้างที่จะทำยากนะคะ ค่อนข้างที่จะทำยากค่ะ ทำยากมากนะคะ นุชมีแค่2ต้นเท่านั้น 690 ค่ะ ซุปเปอร์พิงค์นะคะ ซุปเปอร์พิงค์เอาไป 50 บาทพอ ซุปเปอร์พิงค์ 50 บาทนะคะ ซุปเปอร์พิงค์กระถางที่2 50 บาทเหมือนกัน เอาไป 50 บาทพอค่ะ ไผ่กวนอิมนะคะ ก็จะมี2แบบ แบบที่1อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ มีอยู่ถ้ารับต้นเดียว ต้นละ150นะคะแต่ถ้ารับคู่นุชให้ไปที่250แบบที่2จะเป็นแบบนี้นะคะเหมือนกันค่ะ ถ้ารับเป็น1ต้น ได้150แต่ถ้ารับไป2ต้นนะคะให้ที่250นะคะ กวนอิม และโกศลนะคะโกศลสร้อยทองคำนะคะ สวยมากฟอร์มน้องสวยมาก ต้นนี้นะคะต้นนี้390อันนี้ค่าจะส่ง นุชขอแค่100เดียวพอค่ะแต่นุชขอเปลี่ยนกระถางให้นะคะเพราะว่ากระถางน้องใหญ่และหนักมากนะคะ ต้นนี้390นะคะขอค่าจะส่งที่100เดียวพอค่ะเพราะว่า น้องใหญ่แล้วก็ หนักเดี๋ยวนุชจะขอเปลี่ยนนะคะขอเปลี่ยนกระถางให้นะคะ ถ้าใครสนใจก็โทรหานุชได้เลยนะคะพุ่มใหญ่มากนะคะ พุ่มใหญ่มากสวยด้วย เป็นไม้แดดถ้าสนใจก็โทรหานุชได้ค่ะ 0644787995 นะคะหรือจะแคปส่งให้ทางไลน์ก็ได้นะคะ ค่ะและยังมีหนวดปลาหมึกนะคะหนวดปลาหมึกอันนี้นุชขอเปลี่ยนกระถางให้นะคะนุชขอเปลี่ยนใส่กระถาง ให้ต้นนี้นุชขอที่150 บาทนะคะ150 บาทขอค่าจัดส่ง80 บาทค่ะ กระถางละ150 บาทค่าจัดส่ง80 บาทนะคะ หนวดปลาหมึกค่ะสวยมากเลยเป็นไม้ทรงพุ่มนะคะไม้ทรงพุ่มเป็นไม้แดดค่ะ แล้วก็จะมีประทัดจีนนะคะประทัดจีน ไซส์กระถาง10 นิ้วนะคะไซส์กระถาง10 นิ้ว ไซส์กระถาง10 นิ้ว อันนี้นะคะ กระถางละ490ส่งฟรีนะคะกระถางละ490ส่งฟรี เยอะมากนะคะใหญ่เยอะ490ส่งฟรีประทัดจีน น้องเป็นไม้แดดนะคะแดดร้อยเลยนะคะชอบแดด ชอบแดดชอบน้ำนะคะ ประทัดจีนสวยๆเลยดอกมาสวยแบบนี้เลยนะคะ กระถางละ490สวยมากเลย ประทัดจีนนะคะประทัดจีน ถ้าใครสนใจนะคะก็โทรหานุชได้เลยค่ะ หรือแคปส่งให้นุชทางไลน์ก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นต้นมานุก้านะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นไม้ ทางต่างประเทศนะคะเป็นไม้แดดนะคะเป็นไม้แดด สวยมากนะคะ ดอกของเขาจะสวยมาก ดอกเขาจะเป็นชมพูขาวนะคะ เป็นไม้แดดนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อันนี้นุชขอที่ 590 ส่งฟรีนะคะ มานุก้า 590 ส่งฟรีค่ะ นุชขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะ เพราะว่ากระถางใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็หนักนะคะ นุชขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้นะคะ มานุก้าดอกชมพูขาวนะคะ สวยมาก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นุชฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ